บรรยากาศตอนเย็นที่ไร่ของเรานะคะ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดู นักร้องของเรากำลังเตรียมคืนห้านค่ะ โอ้ อันนี้คือ ทำหน้าที่อะไรคะ
พอท่านได้เช็คครับก็เลยซึมอยู่
ก็เลยซึมอยู่
รับแขกครับพี่น้องครับ
ทำหน้าที่รับแขก
จ้า
ประธานบริษัท เหรอ อีพ่อเป็นประธานบริษัทเหรอ โอเค โอ้ย โอ้ย <laughs> วันในทายบรรยากาศเนี่ยมือแรกมาฝากพี่น้องโดนแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาพี่น้องมาเบิงเด้อว่าตอนนี้ไร่ของเฮาฮอดใสแล้วร้านของเฮาฮอดใสแล้วนะคะ พี่น้อง ช่วงปีใหม่นี้เราก็จะมีการเกากีตาร์ตอนแลงกันเกิดขึ้นนะคะ นี่กำลังกำลังลูกค้ากำลังเข้าช่วงหัวค่ำ พร้อมกับเด็กเสิร์ฟสาวสวย โอ้ยอุ้ยแรงมาก เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งในครัวนะคะ ว่ากำลังทอดใส่แล้วนะคะ พี่น้อง อันนี้คือปลาเผาที่ลูกค้าโทรมาสั่งจองไว้นะคะ เผาไห่สดๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็แน่นอนจ้าขาดไม่ได้เลยก็คือจิ้มจุ่มของเรานะคะ อันนี้ลูกค้าจองมากชุดหมูล้วนนะคะ จัดเตรียมไว้ให้แล้วเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ ส่วนทางนั้นก็เซเลบนะคะจากเมืองแขนก้อนนะคะ
มาขโมยของอ่ะ ออกมาเอาสากไม่ฉันนำ
ตกแรงมากน้ำซุปตรงต้มไว้หม้อใหญ่ๆแบบนี้เลยด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปตำบักหุ่ง มีอะไรจะแก้ตัวที่เบะปากเมื่อกี้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
<laughs> นั่นอีแต่มึงรอกินเหล้าขาวพอกูอีกแล้วบ่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชุดปลาเผานะคะพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มเออเมี่ยง แล้วก็มีน้ำจิ้มหวานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตผักค่ะ
ฉันจะมีแต่เธอในใจเสมอ
อ้ายกดเบอร์แล้วโทรบอกว่า คิดฮอดกันหลายขอคืนเป็นเจ้าของใจ คือเก่าได้ บ่ สิเฮ็ดจั่งใดแฟนเก่ากลับใจหวนคืนมาง้อความเจ็บในใจให้คลาย
มองไปเห็นเสื้อสีแดงที่เราซื้อใส่คู่กัน น้ำตาฉัน มันก็ ไหลคำที่เธอหลอก แยกไม่ออกจะเชื่อคำไหน ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้ว เคยรักเมียแน่วใจละอาย เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา จื้อเอาคักคักๆเด้อใจ